ตัวเล็กพร้อมไหมครับ จริงๆจริงๆผมก็พร้อมครับแต่เห็นกระโปรงแล้วผมหนักใจ <laughs> อ่ะ
เสื้อลายทหารด้วย
ถ้าพร้อมแล้วผมมีเวลาสามนาทีในการแต่งนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มแต่งตัวได้ครับ สามนาทีอยู่ทางด้านหลังอ่ะข้างล่างช่วยเชียร์ได้นะ สีต้องถูกแอปพลิเคชันต้องถูกนะครับลองดูดีๆ โอ้ยก็ไปแกล้งน้องเนาะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ผ่านไปแล้วครึ่งนาทีครับ สังเกตได้ สังเกตได้ถึงความหนักใจของตุ๊กตาทางด้านซ้าย ผมใส่ชุดทหารมาแมนมาก โดนกระโปรงไปทหารหมดเลย อ่าลองเช็คดีๆจำดีๆนะครับ อ่าอ่ามีมีบอกมีบอกมีบอกอ้าว กระโปรง อันนี้เขาเรียกเป็นการแกล้งฝั่งตรงข้ามนะ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่งครับ ทำไมครับตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ หามงกุฎไม่เจอเมื่อกี้หยิบมาหรือเปล่าครับ พี่ว่าพี่หยิบนะ <laughs> พี่ว่าพี่หยิบนะ มงกุฎหาย ทางนี้ทางนี้เป็นยังไงบ้างครับ ทางนี้ท่าทางจะเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที เดี๋ยวเราจะมาเช็คความถูกต้องกัน อ้าวอ้าวอ้าว ตรงไหนข้างล่างข้างล่างมีบอกกันด้วย คิดว่าทีมจะชนะไหมครับเต๋า
ร้อยเปอร์เซ็นต์